สวัสดีค่ะพี่น้องขาวันนี้เราก็จะมาทำซุปหน่อไม้นะคะ มีวิธีทำซุปหน่อไม้ที่อร่อยอร่อยนะคะ มาให้ท่านได้ชมอีกแล้วนะคะ ซุปหน่อไม้แบบบ้านๆอาหารบ้านๆอีสานบ้านเฮาค่ะ ที่เราใส่ลงไปก่อนนะคะก็คือเอ่อน้ำใบยะนางนะคะเขียวๆแล้วก็เราก็ปรุงรสด้วยผงรสดีนิดหน่อยชูรสนิดหน่อยแล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปนะคะ หรือว่าหมูชิ้นนะคะ จากนั้นเราก็นำมาตั้งไฟอีกรอบนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้คือขบวนการซุปหน่อไม้ <laughs> นะคะ วิธีทำนะคะ ไม่ใช่ขบวนการนะคะจากนั้นเราก็นำงาที่เราเตรียมไว้ไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ จากนั้นเราก็นำมาคั่วพี่น้องค่ะ คั่วด้วยไฟอ่อนนะคะ อย่าแรงนะคะ ไฟอ่อนๆ ใกล้สุกแล้วนะคะ เขาจะแตกตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับพี่น้องค่ะ ได้ยินไหมคะ เสียงงาแตกเอาเหลืองประมาณนี้พอนะคะ กำลังดีเลย อันนี้คืองาดำนะคะ งาดำเราก็คั่วอีกพี่น้องค่ะ แล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็มาคั่วอีกเหมือนเดิมจ้า อันนี้คืองาดำค่ะ ใกล้สุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยพี่น้องค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า โอ้ น้ำแห้งแล้วพี่น้องค่ะ เราต้องคั่วให้เขาน้ำแห้งๆแบบนี้เด้อ ถึงจะอร่อยค่ะ ซุปหน่อไม้ค่ะ โอเค เรียบร้อยยกลงได้จ้า ขบวนการคั่วยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้คือถั่วลิสงพี่น้องค่ะ จากนั้นเราก็เอาเปลือกออกพี่น้องค่ะ ให้เหลือแต่แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า ถั่วลิสงนะคะ คั่วเสร็จแล้วเราก็มาโขลกให้ละเอียดเลยพี่น้องค่ะ หรือบางคนนะคะอาจจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถั่วลิสงนะคะ จะใส่งาอย่างเดียวก็ได้ แต่เราอยากเพิ่มความมันนะคะ เราก็เลยใส่ลงไปอีก ส่วนงาขาวนะคะ เราก็นำโขลกเหมือนกันนะพี่น้องค่ะ แบ่งไว้นิดหน่อยนะคะ เอาไว้โรยหน้าหน่อยค่ะ ละเอียดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เทลงผสมกันเลยพี่น้องค่ะ ทั้งงาทั้งถั่วนะคะ ให้เข้าเข้ากัน จากนั้นก็ตักหน่อไม้ลงไปเลยพี่น้องค่ะ หน่อไม้ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปจนหมดเลยค่ะ จากนั้นเราต้องโขลกทุกอย่างรวมกันก่อนพี่น้องค่ะ ทั้งงาทั้งถั่วนะคะ จะได้ทั่วถึงนะคะ เพราะว่าเราทำเยอะมากนะคะ ทำเผื่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ เราก็ปรุงพริกนะคะ พี่น้องขาใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด ใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยปรุงรสตามใจนะคะ จากนั้นก็ใส่หอมลงไปเลยพี่น้องขา ต้นหอมชีหอมที่เราเตรียมเอาไว้ แต่ก็แบ่งไว้นะคะ อย่าใส่หมดนะคะ ต้นหอมแบ่งเหลือไว้สักครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็โขลกอีก โขลกรวมกันพี่น้องขา ให้ความความหอมนะคะ ของสิ่งต่างๆที่เราใส่ลงไปทั่วถึง แล้วก็รสชาติที่เราปรุงด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ชิมดูนะคะ ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ อร่อยแล้วจ้า จัดใส่จานได้เลย น่ากินมากมากพี่น้องขาหอมหอม หอมงานะคะ หอมงาหอมถั่ว น่ากินมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็โรยงาลงไปด้วยพี่น้องค่ะ งานิดหน่อย อันนี้คือใบนั่นพี่น้องค่ะ ผักแพรว ผักแพรวนี่ก็หอมหอมนะค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซุปหน่อไม้ใส่ถั่วใส่งาจ้า เรียบร้อยค่ะ